สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป ทีนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักพร้อมราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นเป็นสิงห์คลองตันหน่อยคลองตันพบกับทางด้านหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดพบกับทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยพบกับทางด้านอำนาจเดชสิทธินายกโมด พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นวรพลเกียรติชัชนันท์พบกับทางด้านดากี้นกเขากมสิบเอ็ดหรือเจ้าดากี้ลูกมะขามหวานนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับสิงห์คลองตันมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่าพิกัด ส่วนทางด้านหนึ่งภูสิงห์ก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่าพิกัดนะครับ เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดมาหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่าพิกัดสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์ มาหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่าพิกัดเช่นเดียวกันนะครับ วันชัยน้อยนะครับมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดส่วนน้ำหนักเด็ดก็มาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดวรพลมาหนึ่งร้อยสี่สิบสองดากี้นกเขากมสิบเอ็ดก็มาหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดนะครับนี่เป็น คู่มวยในวันนี้นะครับครับไม่ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ราคาเรทเปิดมาก่อนมันชกสองวันสามวันนะครับเราเข้าไปดูเข้าไปศึกษานำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาเรทก่อนมวยชกแล้วก็ราคาสดๆจากขอบเวที เราจะรู้จะเห็นได้ด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ใช้เป็นเครื่องตัดสินใจในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับแล้วก็ที่นี่ร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนใช้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวได้ที่สำคัญที่ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมเนี่ยคำแนะนำทุกๆท่านนะครับต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมครับแรกนั้นสิงห์คลองตันหน่อยคลองตัน วันนี้เจอกับหนึ่งภูสิงห์กับหนึ่งภูสิงห์นี่มันหนักแรง ลุ้นน้ำน็อกได้ตลอด เป็นมวยที่ ฟอร์มสดใช้ได้นะครับหนักแรง จากศรีสะเกษวันนี้ผมมองว่าดีกว่านะครับคู่แรกนั้นชอบที่หนึ่งภูสิงห์เทคโนหลวงปู่สวงลุ้นนับน็อกได้ด้วย คู่ที่สองนะครับ เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดเจอกับทางด้านสิงห์ดำยุทธสุราช คู่นี้เพชรฤทธิ์สูงยาวเข่าแหลมครับฟอร์มสดช่วงหลังนี้ชนะมาตลอดไปซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกพีเคแล้วนะครับส่วนสิงห์ดำไซเนียนเตะร่อนเนี่ยนะครับตัวนี้ฉลาดระเกียบดีแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่าง วันนี้ พบกันนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนักมาดีทั้งคู่นะครับ ผมยังชอบไปที่เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดวันนี้สูงยาวใหญ่ น้ำหนักมาดีส่วนผู้ชกลดสองปอนด์นะครับ ผมชอบไปที่เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับขวางหน้าดันแทงเมื่อไหร่ผมมองว่าเบียดผ่านท้ายๆ คู่ที่สามรายการครับวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยนะครับจากนครพนม ตัวนี้ฝีมือดีซ้ายเนียนกระดูกดีก็เยอะครับแต่ว่าหยุดไปนาน ที่จริงถ้าถ้าไม่ใช่ว่าวันชัยน้อยหยุดไปนานเนี่ย กับอำนาจเดชศิริยกโมนี่ต่อยกันไม่ได้นะครับมวยคนละกระดูกคนละเบอร์พูดง่ายๆวันนี้นะครับวันชัยน้อยหยุดไปนานแต่ผมก็ยังมองว่าดูดีกว่า ถ้าแพ้ก็คือแพ้สภาพแพ้ร่างกายอาจจะเป็นลม แต่ว่าถ้าเป็นลมเนี่ยก็คือพลิกล็อกราคาแพงท้ายๆเข้าแล้วตัวบางทุนเอาและมีโอกาสม้วนเดียวจบด้วย มีโอกาสนับนอกได้ด้วยนะครับต้นๆไปก่อนแน่นอน มวยคนละเกรดคนละเบอร์นะครับวันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อยเป็นทีเด็ดในรายการแต่ว่าอย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับหยุดไปนานอาจจะหมดท้ายๆเพื่อของรายการวันนี้ครับวรพลเกียรติชัชนันท์นะครับจากบุรีรัมย์เจอกับดากี้นกเขากมสิบเอ็ดวรพลนี่หนักแรง ต่อยหนักแรงเตะขาเตะลำตัวเนี่ยหนักแรงทุกลูกแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่าง ดากี้นกเขากมสิบเอ็ดหรือเจ้าดากี้ลูกมะขามหวานนี่เข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินตี วันนี้ต้องฝ่าดงแข้งฝ่าดงหมัดเข้าไปต้นๆอาจจะพลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นได้ ถ้าจะชนะก็คือปลายปลายพลิกเกมราคาน่าจะถึงห้าหนึ่งแปดหนึ่ง ราคาเรทเปิดมาไม่แพงนะครับวรพลเป็นต่อสามสอง เข้าวรพลไปแล้วมีโอกาสลุ้นกินเต็ม มีโอกาสราคาไหลไหลแล้วก็ตัวบางทุนเอาแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ผมชอบไปที่วรพลเกียรติชัชนันท์ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นเปิดหัวมาทำทุนเลยนะครับหนึ่งภูสิงห์วอเทโนหลวงปู่สวงลุ้นนับนอกได้คู่ที่สองชอบไปที่นกเขาเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดสูงยาวเข่าแหลมวันนี้ดีกว่า ผู้ชกลดเยอะด้วยนะครับลดสองปอนด์คู่ที่สามเข้าไปที่วันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อยฝีมือดีกว่าเยอะ กระดูกดีกว่ามวยคนละเบอร์แต่ว่าหยุดไปนานต้นๆไปก่อนแน่นอนเข้าแล้วอย่าลืมบอกตัวบางทุนนะครับเพราะว่าหยุดไปนานจะแพ้คือพลิกแพ้ไปปลายคู่เอกของรายการวันนี้นะครับวรพลเกียรติชัชนันท์ต้นๆดีกว่าแน่ ดากี้เดินจับเดินตีอาจจะเจอศอกเจอหมัดล่วงหล่นได้ ราคาไหลหรือล่วงหล่นได้กินเต็มราคาไหลก็ตัวบางทุนเอา ผมชอบที่วรพลเกียรติชัชนันท์นะครับท้ายนี้ก็กลับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ